อีกเนี่ยอย่าบ้ากันแล้วนะน้องไป มึงไปไหนไปเลยไป ไป นี่คุยดับรูปแล้วไม่นั่น ไป ไป เข้าแป้งก็ร้องน้องไป ไป ไป นอนในแป้งให้บาย ลุงแควดแกดับไม่อู้ นั่งคืนนี้เถอะ อย่าไอ้หนังเจมส์นั้นดับ เย็ดแม่หัวบิดหมดกู ไป ไป ไปนอนในแป้งพลางๆ ไปเจ๊ เดี๋ยวหนังเลิกกันต่อ เดี๋ยวก็ให้การัดก็เราค่อยกินข้าวต้มนะเดี๋ยว ไปน้องไป ไป ไปนอนนั่น อย่าบ้าเหล่าก็ร้อง นี่มึงอยู่ล้อ นี่จังก็ตัดมากูดีตายตัวนี้ ไป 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 ก็ร้อง ว้าย มา มา
อ๋อ นี่พี่หนูนุ้ยไม่เชื่อ พี่เท่ง ผมเชื่อ 100% ดีมากเท่ง พี่นุ้ยไม่เชื่อก็ดีนะ ถ้าเชื่อคนให้มันก็ไม่ดี เดี๋ยวผมจะไปสวมชุดมงกุฎราชกุมาร ดีที่ผมเอาติดตัวติดมือมาด้วย รอผมตรงนี้สักครู่นะ เดี๋ยวผมมา ไอ้ตายอย่างนี้ต่อเดี๋ยว แกไปสวมชุดมงกุฎราชกุมารมาต่อเดี๋ยวเลยได้ตาย
เฮ้ พ้นแล้ว พ้นเหตุตาดำแล้วป่านนี้เจอกู อย่างพวกเราได้หนังเปรตกันอยู่นี่ทีนี้ ไอ้เท่งไอ้เชื่อนักหนา จำเคยแหลงเลย เชื่อทุกสิ่ง เชื่อทุกอย่าง
แล้วแกว่าแกเป็นฟ้าชาย
ฟ้าชายก็จริงแต่ลิเกเนี่ยเท่งเชื่อกูนะ มารำอยู่ลำปำนี่ ทีมโมโนรามรับมันก็ไปลิเกร้อน
ทีมใคร
อีป้าเจมส์อีอ้วนนั่น อีไก่
ปลาทับทิม
โมโนรารู้จัก
ป้าเจมส์มัน
อีสายเปย์อะไรแกนั่น หนังมาแต่สุราษฎร์ได้ลูกไปมา พวกอีเปียว พวกหนังเบนก็มาแต่สุราษฎร์ อีเปรตก็เลี้ยงกุ้งแม่น้ำตัวตัวให้กิน
นะครับ หนังเบิ้ล
เห็นไหมมันกุ้งรำมันเลยเลี้ยงกุ้ง ไอ้กุ้งแต่ว่าก็ใส่ในกุ้งทอด ตัวเอียดๆ นั่นเลยเลี้ยงกู ต่อเดียว พ้นแล้วเจอกู
ไอ้นุ้ย
ใช่ ดู นู่น
นู่น นู่น นู่น แลตา นู่น นู่น นุ้ย นู่น
กูดูแล้วว่าตู้วัดอยู่พระนั้น
ไม่ใช่ ว่าดู นู่น แลตา นู่น แลตา
ไอ้ไร
ว่าดู นู่น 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 นู่น
ไอ้เนี่ยเต็งกับบ้าจะแล้วเพื่อน
อ่ะ หันมาดูสิพี่นุ้ย
มึงยังไม่ไปไอ้เด็กนู่นแหละ นี่มึงจิตตาตายลองดีกับกู เฮ้ย ขอร้องน้อง บายเลยครับ ไปนอนไหนบายเดี๋ยวนี้น้อง
ผมจะไปได้ไง พี่นุ้ยไม่เห็น ผมสวมชุดมงกุฎราชกุมารเลย ผมจะให้พี่นุ้ยได้รู้ว่าผมใครที่แท้จริงกันแน่
เจ็บหน่อยนะ ขอร้องน้อง นี่มือแกงหัวก็มึงกินมากกว่าเพื่อนไม่เห็น ขอร้องเลย พอที่มึงไป ไปได้นะน้องไป
ง่ายปี
ง่ายปีอารมณ์ร้อนขึ้นแล้ว ง่ายปีมีนะโม
นะโม ทำไมอ่ะ
กูตบมึงเลยเดี๋ยว มึงไปเถอะน้อง ไป ไปนะ ขอร้องดีๆ อย่าให้พี่หันไปเห็นหน้าน้อง ถ้าพี่หันเห็นพี่ตบเดี๋ยว
โอ้ นี่แสดงว่าพี่หนุ้ยจะตบผมเหรอพี่
เออ มึงไปเถอะ ไอ้นุ้ย ไอ้เท่ง นั่งเฉยๆ นั่งเฉยๆ จริง เชื่อกู นั่งเฉยๆ
อ๋อ พี่นุ้ยอยากจะตบผม
เออ ถ้ากูหันไปเห็นมึงนั่ง กูตบ
เอา ตบสิพี่นุ้ย พี่นุ้ยอยากจะตบผมกี่ครั้งกี่ที พี่นุ้ยตบเลย
อย่าท้า
ไอ้นุ้ย
นั่งเฉยๆ เท่ง ถ้าแลกูตบเด็กต่อเดียว นั่งนิ่งๆ นั่งนิ่งๆ ไม่ต้องรุม เชื่อกู ถ้ากูพาร้ายต่อเดียวคนเดียว
โอ้ นี่พี่นุ้ยจะตบผม
อ้าว มึงไปไอ้เด็ก ถ้าไม่อยากเจ็บตัว
เอาสิพี่ พี่นุ้ยอยากจะตบผมกี่ครั้งกี่ที พี่นุ้ยตบเลย
อย่าท้านะ
ไอ้นุ้ย
ไอ้เท่ง นั่งเฉยๆ นั่งนิ่งๆ ถ้าแลกูตบเด็กต่อเช้า ไปกินข้าวร้านหนังไก่ต่อเช้า กูเลี้ยงกัน มา มึงไม่ไปใช่ไหม
ผมไม่ไปพี่นุ้ย
ได้ กูนับหนึ่งถึงสาม ไอ้เท่งนะ ถ้ามึงไม่ไปกูตบ
ตบเลยพี่นุ้ย อยากจะตบผมกี่ครั้งกี่ทีตบเลย
หนึ่ง ไอ้นุ้ย ไอ้เท่ง นั่งนิ่งๆ ถ้าแลกูตบเด็ก สอง
เอาตบสิพี่
อย่าท้านะ
ไอ้นุ้ยๆ
ไอ้เท่ง นั่งนิ่ง
ตบเลยพี่นุ้ย อยากจะตบผมกี่ครั้งกี่ทีตบเลย
สาม ว่าแล้วว่ามัน น้องบ่าวพี่นี่ มันจริงน้องบ่าวพี่
แม่มเลียเกือกแล้วอย่างผม
มันน้องบ่าวพี่นี่งามเลยจริงน้องบ่าวเรา
น้องบ่าวเราขึ้นทันทีนะ เย็ดแม่มตอนออกฤๅษีไม่เป็น หนูไม่หัดไอ้พืชกับเด็ก พอว่าดังเหียดแตดแม่มลูกศิษย์เข้าทันที ไอ้ตอนที่ตีจริงลักอยู่ไม่เอา พอว่าตีดีเอาทันที เวรกูนี่ ลุกขึ้นดิพี่นุ้ย ลุกขึ้น ลุกขึ้นดิ
แหมเอ้ย มันแล้วนี่ ว่าแล้วน้องบ่าวพี่นี่
อ่ะ พี่นุ้ยเชื่อหรือยัง
เชื่อตั้งนานแล้วว่าเติ้นคือฟ้าชาย ผมรู้นานแล้วว่าเติ้นคือฟ้าชาย
โอ้ พี่นุ้ยรู้แล้วเหรอ
นาน รู้ตั้งนานแล้วว่าเติ้นคือฟ้าชาย
แล้วทำไมที่ไม่บอก เห็นบอกว่าไม่เชื่อ
หลอกไอ้เท่ง
อะไรเด็กเปรตเลย
เท่งนี่หลอกไอ้เท่งนี่
โอ้ พี่นุ้ยเชื่อแล้ว
เชื่อตั้งนานว่าเติ้นคือฟ้าชาย แต่หลอกไอ้เท่ง ไอ้เท่งมึงไปไหนก็ไปได้เลยรอบเมือง
อะไรเด็กเปรต
ไปเท่ง มิ้นอย่าเต้นได้ มึงอย่าเข้าเขียวดิ ไป ไปเท่ง ไป ไป ไป
ไม่ได้จำจริงกูแหละ นี่เป็นรถเป็นไรใจเก้ได้ นี่กันเปรตนี่ปลีตายโหงเหยียดแม่ จัดวัด เชื่อแล้วใช่ไหมพี่นุ้ย
เชื่อแล้วครับ
อ้าว เชื่อแล้วก็ดี เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนชุดก่อน ไปอย่างนี้มันจะถูกป่าแล้ว ถึงนี้ฟ้าชายหนีมาไซเถอะ ด้วยเหตุผลไรที่หนีจากวัง คือผมหนีการแต่งงานนะพี่เท่ง โอ้ ฟ้าชายหนีการแต่งงาน ใช่ เสด็จพ่อบังคับให้ผมแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ผมไม่ชอบ อ๋อ น้องไม่ชอบ ใช่ เลยหนีออกจากเมืองครั้งนี้ แต่มาเจอกับพี่นุ้ยพี่เท่งสองคน ถือว่าเป็นคนดีอะพี่นะ ผมจะนำตัวพี่ทั้งสองคนเข้าวัง โอ้ นี่พาผมสองคนหนูนุ้ยเข้าวัง ใช่ จะแต่งตั้งให้เป็นองครักษ์ แต่งตั้งให้เป็นองครักษ์ ใช่สิ แต่พี่นุ้ยกับพี่เท่งจะต้องมีหัวหน้าหนึ่งคน ลูกน้องหนึ่งคน ใครจะเป็นหัวหน้า ใครจะเป็นลูกน้อง ตกลงกันเอาเองอะพี่
พันนี้นะครับ ผมจุ๊บเป็นผู้บังคับบัญชาเท่ง
ผู้บังคับบัญชา อ๋อ แสดงว่าพี่หนูนุ้ย ไม่ครับ ผมเป็นเองอะ
ไอ้เท่งอย่าเถียงดิ กูเป็นไหนว่ามึง มึงเป็นลูกน้อง ไอ้ห่า
อ๋อ นี่มึงอีเป็นเหรอ เออ ไอ้หนุ้ย ความอาวุโสกู 59 ปีนี้แล้ว มึง 57 กูความอาวุโสกูเป็น คนมึงไงถูกต้องแล้ว
แล้วมึงเป็นก็ไปได้ ปีนี้มึง 59 มึงเป็นได้ปีเดียว ปีหน้าเกษียณแล้วอะ ไหนถึงเป็นจังเลย กู 57 กูได้ตั้งสามสมัย 3 ปี กูเป็นก่อน
กูเป็น กูเป็น ตกลงว่ากูเป็น
กูเป็น ตกลงมึงให้กูเป็นไหมเท่ง ถ้าไม่ให้เป็นกูเก็บค่าแชร์นะเดี๋ยวนะ
เราเลยเล็บ บ้ากัน ว่าไง
ผมเป็นเองครับ
พี่เท่งว่าไง ตกลงให้หนุ้ยเป็นก็ได้ ผมเป็นลูกน้องเนี่ย อุบาทว์เย็ดแม่มากูเก็บค่าแชร์ แต่อุบาทว์ ปลิ้นเนี่ยเย็ดแม่ได้ตายโหงแล้ว หนีไปอยู่นครสักพัก ตายโหง หนีไปอยู่หนังชายพ่อก็ได้สักพัก
หนังชายพ่อรวยว่างนี้ ทำยูทูบ โอ้ หรอยตาย พ่อสัมภาษณ์หมด
สัมภาษณ์
เออ หนังไหน หนังไปนั่งขี้กายพ่อไปตายหมดไม่เรื่อง หัวเออ นี่หนังเบิ้ลป่าตัวกันหน่อย ใต้หน้าโกง หนังโกงกว่าไปแล้ว
ตายหมดแล้ว เออ
จริงกัน ไอ้พ่ออีใต้เจ้าวันอีพ่อหมดเสีย กูไม่ทัน
ไม่ทัน
ไม่ทัน นี่หนังก็เตรียมพร้อมมาเดี๋ยวไปตายกันแล้วว่าง
ตกลงพี่นุ้ยเป็นหัวหน้า
พี่เป็นหัวหน้าเอง
เงินเดือนจะต่างกันนะพี่นะ ระหว่างหัวหน้ากับลูกน้องอะ พี่นุ้ยเป็นหัวหน้าเอาเท่าไหร่บอกมาเลย
โอ้ นี่แหลงเอาได้
บอกมาเลยพี่นุ้ยเท่าไหร่
ในฐานะที่ผมเป็นหัวหน้า เป็นผู้บังคับบัญชาเท่ง
นี่อย่าใช้บังคับบัญชาสิ
ผมขอเงินเดือนนั้นแหละ 4,700 ครับ
เดือนละ 4,700
ครับ
ตกลงพี่นุ้ย พี่เท่งเอาเท่าไหร่ ผมในฐานะเป็นรองหัวหน้า ลูกน้องหนูนุ้ย นายหัวเดือนละ 4,700 ผมขอเดือนละ 7,400 ครับ อ่ะ ตกลง ตามผมมาทางนี้
เดือนเท่าไหร่ก็จริง
มา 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 กูไปบอกบนของกับป้า
เมื่อคุยเสร็จแล้วบักหน้าในครานี้ ชวนสองพี่เดินมา ดังว่ามา ในขณะที่ราชรีพากายไปพบมารร้ายที่ขวางทาง อยู่กลางไพร โอ้ ไปพบมารร้ายที่แขวงไพร อยู่กลางไพร
ไอ้เท่ง อย่าอู้งานในงา เย็ดแม่ม เดี๋ยวกูย้ายไปอยู่สามจังหวัดชายแดน ตามผู้บังคับบัญชา เดินเร็วๆ มาทางนี้เร็ว
ไอ้นุ้ย อย่าเดิน เดิน เรากันนะนุ้ย กูเดินไม่ทัน เรากัน เรากัน เรากัน
เดิน เดิน เดิน
พี่นุ้ย พี่เท่ง รอผมด้วยพี่ ผมเดินไม่ทันแล้ว รอผมด้วย
เดิน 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 กว่าใจ
ไอ้นุ้ย เรากัน เฮ้ย กูฟังแต่งนก เดินไม่ทัน เรากัน เรากัน เรากัน
เดิน เดิน เร็ว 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 เร็ว
ไอ้นุ้ย เรากัน ไอ้นุ้ย เด็กกูเดินไม่ทัน เรากัน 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 นี่ โอ้ย ทีนี้กู <laughs> มึงจะหนีกูไปไหนอะ มนุษย์หน้าโห ไป ทีนี้กูเหยียดแม่ <laughs> หยุด
พอมารรวบรัด แล้วก็มัดนายเท่งเอาไว้ได้
มึงจะหนีกูไปไหนพ้น ไอ้มนุษย์หน้าโห เย็ดแม่มกว่าเป็นพยาน ต่อไปนี้กูจะไม่มีเพื่อนได้เฉย เย็ดแม่มเดินหนาดแก้นเปลิบเปลิบเปลิบ ถ้าบอกกูสักคำว่าไอ้เท่งเออ อยากอยู่ปลาหน้าแล้วพี่ตายโหง เย็ดแป๊ดแม่ม มึงเป็นใคร มึงเป็นใคร มึงไม่บอกกูใช่ไหม กูจะบีบคอ แล้วมึงบีบคอกูแหลงพรือ โอ้ จริง ปล่อยกูก่อน ได้ หันมานี่ เฮ้ย แม่เจ้า พ่อเจ้า แม่เจ้า ฮัลโหล มึงเป็นใคร มึงนี่ชื่ออะไร ผมนี่ ใช่ ชื่อถุง เท่งครับ ถุงกันโป อ๋อ ชื่อเท่งครับ จะไปไหน หันมานี่ จะไปไหน นั่ง ยืน นั่ง ยืน นั่ง ยืน ยืน ไอ้เปรต กูจะให้ยืน แล้วมึงทำซิกแซก ไอ้เย็ดแม่ มึงด่ากูเหรอ ไม่ใช่ด่าครับ แล้วอะไรเย็ดแม่เมื่อกี้ โอ้ คำเย็ดแม่คือคำอวยพรของชาวทุ่งยาว ของชาวมนุษย์ อ๋อ คำอวยพร ครับ เออ ขอบใจมึงมาก ไอ้เย็ดแม่ สวย เย็ดแม่มาลบได้แล้ว มึงหันมานี่ อย่าไปดู มึงชื่อเท่ง ชื่อเท่งครับ และที่หล่อๆ มากับมึงเมื่อกี้ที่เจอ มันชื่ออะไร หล่อๆ เออ ที่หล่อๆ เดินอยู่อะ ชื่ออะไร พี่แดงอะ ไม่ใช่ หล่อๆ หันนี่มันแดง หล่อกว่าเพื่อน แดงกูรู้จัก เมียชื่อผอม โอ้ ดังหลวงแดงหรอก เมียยักษ์รู้จักไป ชื่อแกดังถึงเมืองยักษ์ ที่มาหล่อๆ โอ้ ฟ้าชายเทพนรัตน์ ฟ้าชายเลยเท่ง นั่นแหละแกเป็นฟ้าชาย หล่อนะเท่ง เออ หล่อนี่ กูชอบ เพราะเป็นฟ้าชาย โอ้ เย็ดแม่บ้ากูเลยอยากเล่น แหลงบอกปักอีกูลำโพงก็อีกาด ไอ้รวยเลย อาจารย์จำรำเหลาแหละ นั่นคือคนควรกับหนังนู่แต่งาน นู่ติงแล้วอีกครึ่งหมานที่ทิเบต รำลุงจำนุ้ยตำปลูก ไอ้เหลือนู่ก็เย็ดแม่นู่ควรมาแค่ไหน เดี๋ยวมันเป็น ไอ้เกลิมไม่รู้เกลือกูหมดเลย ฮะ หนูปุ้ยตายโหง ไม่ได้ครึ่งหมานไหมครับ นั่งบรรยายเปรตอยู่นั่นแหละ <laughs> ลุงเจ้ามาทำพรือลูกเบิ้ลมันไม่เลิก ว่าปลดสายไฟนะลุง ปลดสายไฟ ว่าช่วยกันเหมือนช่วยจัน ไป เรียกไอ้ฟ้าชายออกมาเจอกู พอมึงอยากพบฟ้าชาย เออ แล้วเมื่อตะกี้นั่นสัตว์เลี้ยงมึงหรือเปล่าที่มาเจอกูตัวแรกเลย มันเดินมาแล้วมันวิ่งกลับ ไม่ใช่สัตว์เลี้ยง คน อยู่หัวชนหนังคลิงนะ มันเคยหัวชนหนังคลิง หนังคลิงน้อยตะลุงสากลรู้จักหรือเปล่า รู้จัก เออ หารูปถ่ายยากจังเสีย เว้ย สาวันช่วยหารูปถ่ายให้ เฟซไม่รู้เล่นเป็นไหม หนังไร หนังคลิง รูปถ่ายในเฟซบุ๊กเฟซอะไรไม่มีเลย ไม่กล้าลงครับ ไม่กล้าลง เออ ชื่ออะไร เดี๋ยวแต่ชื่ออะไรเล่า ลืม มึงกูตกใจหมด เดี๋ยวแต่ก็ตั้งตี เดี๋ยว ลืมเล่าเพื่อนกูชื่ออะไรเล่า
เดี๋ยวจะจึงจักติดกูจะ บารมี ไงถึงจำชื่อกูได้ รวมกาตาโตเลื่อนให้ถึงจงเลื่อนจงวันจงลุย เอาชื่อหนูนุ้ยจงเลื่อนจงเลื่อน
ชื่ออะไร อ๋อ ชื่อหนูนุ้ยครับ
จับมันตอกเล่นเลยอย่างนี้
เรียกไอ้ฟ้าชายออกมาเจอกูเดี๋ยวนี้ แล้วก็ไปแล้วก็อีมา เออ เราลูกน้องเด้ มึงเป็นลูกน้องฟ้าชาย ครับ ไอ้เรียกก็อีมาถอยแล้ว แต่เท่งกูจะบอกมึง วิสัยของเจ้านายที่ดีมันไม่ทิ้งลูกน้องหรอกเว้ย นะ เรียกฟ้าชายมา แต่ถ้าฟ้าชายไม่ออกมากูแดกมึงแน่มื้อเนี้ย ช่วยทีนี้กู จะเรียกหรือไม่เรียก เฮ้ย นางยักษ์ เออ เขาปนแล้วก็อีมา เออ ลูกตั้ง 10 เล่นนี่ก็ไม่ฉุดไม่ปัญหาครับ เชื่อกู ก็บอกแล้วว่าเจ้านายดีมันไม่ทิ้งลูกน้องหรอก ใช่ไหม ไม่รู้เว้นหนังเต็มปล่อย พวกนี้รำวงแล้วมันปล่อยได้แล้ว ถึงบอกว่าเรื่องอีเลิกทีนี้ มันไม่ให้เลิกแค่พูดเต้น พี่นู้นต้องไปเรือนไม้เตยได้แล้วไปนอนเลย หนังไรทูเทปแล้วก้ารุ่นนี้ มูลกันไหมไม่รู้ ถ้าวันแรกงานลูกหลวงจูบวช ทำไม เบลอเนี่ยเอาไป กูเล่นหนังเลยคืนนั้น เอาร่มมาแต่แต่งวันกูถ้าวันดาวทูน บ้าน ไอ้เทพบุตรจอมลีลา อ้าว เรียกฟ้าชาย ฟ้าชายครับ นี่ผมอยากมาติดอยู่แล้ว ถ้ารักเท่งจริงๆ มาช่วยทีนะครับ พี่เท่งรอผมตรงนั้น เดี๋ยวผมจะออกไปช่วยพี่เท่ง แหมเอ้ย บุญแหละ เราได้เจ้านายดีๆ ไปพี่นุ้ยออกไปช่วยพี่เท่งกันเถอะ
ฟ้าชายไปพลางกับผมเขี่ยหนามเลย
ดี คอยเขี่ยนะ เราอยากกินอยู่เขาเขี่ยหนาม
แล้วพอรู้ข่าวแกน้องแบว พอรู้เธอเข้ามาพบ
อะไร
ยักษ์ พอรู้ข่าวนี้ต้องบ่าวเข้ามาพบ ได้ประสบกับมารดา จึงออกวาจาถามไถ่
มารจดจ้องมองหน้าพระหน่อไท้ สุดแปลกใจมารรักใคร่ ใช่พระองค์ ออกไป
เอาลาว ซอยปั้นปลื้อมือหลุดเม็ดในคืนนี้
อะไรพี่นุ้ย มือผมหลุดแล้ว
ไอ้ปั้นปลื้อคืนนี้ค่อยทำเร็วเว้ย
ค่อยทำ
หนังเปียมทำเร็วจัง
ปั้นปลื้อที่มือหลุดจังคืนนี้
ไอ้ของกวาด โอ้ ดีตั้งอยู่นะฮะ มือกวาดใจ อยู่ห้ามอยู่นั่นแหละ ไปใจกวาดใจ
ทำไม
รูปขาลุยในแผง ไป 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 พวกเรา
เห็นไหม
ใส่เสื้อเหลืองเหลี่ยมหมดนี่ หล่อไหม
หล่อพี่
หน้าเหมือนเดิมนี่ เพราะว่าสองตัวกูทับให้ช่างทับมาเลย เดี๋ยวเป็นเสื้อคนสีกัน
โอ้ จริง
อัน หนังเกียร์มึงอย่านั่งยิ้มนะ มึงจดไว้มั่งนะ วิชาปืนนะ ไม่ใช่พอมือหลุดแต่นั่งด่าลูกคู่อยู่ อันนี้หนังก็จงเกรงก็ไม่เล่นแล้ว พอมือหลุดก็ ซอยปักรูปเลยบูว่าลูกคู่ไม่ซ้อม กูไม่ใช่ลูกคู่ ซอยหนังก็ซ้อมเอาอีกมั่ง แกเป้งเอามั่ง ไม่ ไปได้เนาะ เอาตัวเนี้ยเทศ
ครับ
แล้วตัวนี้มึงได้หวานโป้งไงจึง
ดีเปรต
โดยได้ เราเสร็จแล้วก็ไม่เล่นแล้วก็ไป
เล่นมันก็อุ้งเลี้ยง
วิจา เล่นมันจะอย่างเดี๋ยวพวกเราเนี่ยเป็นนี่ป่ะนี่
อย่าไปซีเรียสใช่ไหม
เพื่อนเล่นตามโก้หรือนุ่มไม่ใจเคยอ่อนหวานเลยเขา ถึงไหนแล้วไม่รู้ กูก็ลืมแต่แล้วเดี๋ยว ลืม ตุยไอ้ตีแล้วก็แล้ว เอาไหม
นี่ท่านเป็นใครเหรอ เราคือนางยักษ์
แหลงว่าพรือ
นางยักษ์
แหลงกับปิดอีเบลอ เบ็ดดูยักษ์ไม่ใช่นางยักษ์ นางก็ไหวซ้อน ดูยักษ์เปรตได้ดูเลยอยู่หน้ามันดงหลูเปียดผม
นางยักษ์
ดูเลยตีเกี้ยวดูเลยโรกกับไอ้นู่นแต่เล่นอยู่นั่นเลย ยักษ์รู้เลยนุ่มเปรตดูเลย หน่วยปลาปลายมันหลกควายหน้าควายอยู่นะ อ๋อ นี่ ไอ้เท่งนี่บุตมการแดงอันนี้ โอ้ย อยู่เกลือก็ไม่ใช่ อยากเลยได้ใช่อันนี้ โอ้ นี่ตื้อใหม่โบ โอ้ ซอยตอดใจกูใหญ่เห็นไหม อ้าวโอ้ย ป้ามันเลยพุงปลาแตก
ไปปล้ำกับยักษ์ มึงท้าทายกูดีนัก ไอ้หน้าวัว ไอ้เปรต
อีแม่มึงแหละ
เอาไปด่ามันไซ
พี่น้องย่ามึงที่ต้องแหลงดีกับมัน
ไอ้เปรต
อีแยกมึงเลย
ไอ้หน้าวัว
อีหน้าแบน
จะแดกมึงก่อนเพื่อนเลย ไอ้ตัวที่ท้าทายกู ไอ้ตัวที่อยู่ตรงกลาง มึงตายโหงก่อนเพื่อน กูจะแดกไอ้ตัวที่อยู่ตรงกลาง มึงตายก่อนเพื่อน
ไซ ไม่กินกูนี่
กูกินไอ้ตัวที่อยู่ตรงกลางเสร็จแล้ว กูจะไปกินไอ้ตัวที่อยู่หลังสุด กูแดกไอ้ตัวหลังสุดแล้ว กูจะมากินไอ้ตัวที่อยู่หน้าสุด
แม่งตายเป็น
แล้วกูจะแดกไอ้ตัวที่มันนอนตายอยู่แล้ว
อ๋อ มึงกินกูอีเปรต
กูจะกินมึง
เข้ามาที
กูจะเข้าไปเดี๋ยวนี้
เข้ามาเลย ไว้เท่งจะได้ตาย
ไอ้นุ้ย วันไซเหยียดมันแต่มาปล้ำกับกู กูก็รอรัวไม้รานพาอยู่นี่
ไอ้รวยไร ชาติแตกเลือดกูอีเปรต กินหรอยเอ้ย กูด่าเดี๋ยวนั้น มินโตนี่กับปึงนี่กับ ไม่นอน เย็ดแม่มใจกล้ากูแล้วเดี๋ยวเจอนี่ ไม่นอน ของขึ้นรถมาแล้ว
กูจะแดกมึงก่อนเพื่อน นี่ท่านอย่าใช้กำลังเลยนะ นี่ท่านเป็นใคร เราคือนางยักษ์มัคคีวัน นางยักษ์มัคคีวัน ใช่ นี่ข้าถ้าจำไม่ผิดนี่ฟ้าชายเทพนุรัตน์ใช่ไหม เอ๊ะ นี่ท่านรู้ว่าเราชื่อเทพนุรัตน์ เราเป็นฟ้าชาย ข้ารู้ทั้งนั้นล่ะ โอ้ย ยักษ์ ข้านี่เป็นยักษ์หูทิพย์ตาทิพย์ พอนี่ท่านรู้เพกูรู้หมด
กับกูนี่ รู้จักไหม
กับมึงกูก็รู้จัก
ชื่ออะไร
มึงชื่อไอ้หนูนุ้ย พ่อมึงชื่อไอ้นุ่น แม่มึงชื่อไอ้เน็ต
เปรียบกรอกเลย แต่บอกว่าพ่อกูเย็ดหัวกับนั่นแล้วมันปึ๊ด นี่เด็กนั่งหลังกูนี่รู้ไหมชื่ออะไร
กูรู้จัก
ชื่ออะไร
มันชื่อไอ้เท่ง พ่อมันชื่อ ไม่ต้องครับ ก็รู้ว่าผมชื่อพรือ
ปากอีปิดหลาไว้เท่ง หมอโบจู้ตระกูลต่อ
ตระกูลใครพี่นุ้ย
ตระกูลไอ้เท่งก็ต่อต่อเพื่อนนะพวกเขา อันนี้ แล้วตายโหงก็ตายตัวต่อเพื่อนตระกูลไอ้เท่ง
ตระกูลพี่เท่ง
อันตัวไอ้เท่งชื่อตาท่วม
ชื่อท่วม
ชื่อท่วมตัวไอ้เท่ง เหล้าไม่กินยาไม่สูบ พลัดทอนตาย นายท่วมพลัดทอน พ่อไอ้เท่งก็ชื่อถุง ไปไถนา หน้าหม่ำในเทือกตาย อันพ่อไอ้เท่งลุงทุย ไปหลาดอืดแลตึกพลัดท่อตาย นี่ไอ้เท่งลูกบ่าวไม่เพื่อนเท่งกันนะ เพื่อนตืบ
นี่พ่อแล้ว ตัวทอหมด
ตัวทอหมด นี่ลูกไอ้เท่งกี่คนตัวทอหมด ตั้งแต่ไอ้ต่างไอ้ตักไอ้ตุงไอ้ตุ้ย ตัวทอเพื่อ อันย่าไอ้เท่งชื่อแกตึง
ดีพ่อซะ จานเครือกูแหละไม่เรื่องกันแหละ ว่าไงฟ้าชาย ข้าชอบฟ้าชาย ข้ารักฟ้าชาย ข้าอยากได้ฟ้าชายเป็นผัว
โอ้ นอน ที่มาต้องไปเดียว
ถ้าข้าไม่ยอมไปเป็นสามีของท่านน่ะ ทุกคนในที่นี้จะต้องตาย เป็นอาหารของข้า ตายแล้ว พี่หนุ่ย เอาไงดีอะ
พันพรือ
นางยักษ์มันบอกว่าถ้าเราไม่ยอมไปเป็นสามีมันน่ะ เราทุกคนในที่นี้จะต้องตาย ในฐานะพี่หนูนุ้ยเป็นหัวหน้า พี่หนุ่ยจะแก้ไขสถานการณ์นี้ได้ยังไง
ผมก็นั่น ส่วนมากงานเล็กๆ พันนี้ให้ลูกน้องทำกัน ให้ลูกน้องไปปฏิบัติ อย่าโกงนะ เดี๋ยวกูย้ายเลย
ว่าไงพี่เท่ง ในเมื่อนายหัวไม่มีประสิทธิภาพแล้ว เราก็ดำเนินการเอง ว่าไงดีพี่เท่ง ผมว่า โอ้ ครับ ตามนั้นเนี่ยครับผม ตามนั้นนะพี่เท่ง ครับ
ไม่ได้เท่ง เท่ง มึงแหลงไรฟ้าชายแล้ว
ไอ้ไร
มึงแหลงไรฟ้าชาย บอกกูกันที ไอ้ไร แล้ว ไอ้ไร มึงแหลงไรฟ้าชายแล้ว
ผมไม่รู้
เอ้ย บอกกูกันที
มึงอย่าบอกใครนะ
เออ
เพื่อนถ้าไม่ซี้จริงอย่าบอก
กูไม่บอก
เมียถ้าไม่จดทะเบียนอย่าบอก
กูไม่บอก ไอ้ไร
โอ้โห ไอ้ไร เย็ดแตดแม่ม อย่าบอกใครนะ
เออ ร้อย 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 แม่มอยากนี้จะมาแต่บ้านเนี่ยแล้ว
เคยมากันนะ
กูแต่กูบอกกันแหละ กับกูก็นี่ เออ แต่กูบอกก็ได้ แต่มึงอย่าบอกใครนะ
เออ
เพื่อนถ้าไม่ซี้อย่าบอก
ไม่บอกแล้ว
เมียถ้าไม่จดทะเบียนอย่าบอก
ไม่บอก ไอ้ไร
หูมัน
ไอ้ไร เย็ดแม่ม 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 เปรต
ว่างได้ใกล้ลบไปเจ้าเดิม เย็ดแม่ม
กูก็ไม่รู้เนี่ย มันไปขี้บังโคลนอื่น มันเป็นชาติเปรต ว่าไง เอาเถอะท่าน เพื่อความปลอดภัย ยอมไปเป็นสามีของท่านก็ได้ ดีมาก แต่ตอนนี้ขอเวลา 15 นาที ไปไหนอะ ไปเก็บข้าวของสัมภาระนะ ได้ แต่ฟ้าชายห้ามคิดหนี เราไม่หนีท่านหรอก ฟ้าชายไปได้ พี่เท่งผมไปก่อน ไม่ต้องเป็นห่วงฟ้าชาย ถอดเกือกหิ้วแล้ววิ่งเลย ปะกันบ้านนาครับ เท่ง ใช่ เท่ง ใช่
ฟ้าชายไปไหนแล้ว
อย่าบอกใคร
อย่าเปรต ว่าฟ้าชายไปไหน
ฟ้าชายหนีแล้ว
ไม่ได้ก็
ฟ้าชายหนีแล้ว
ไม่ได้ก็
ฟ้าชายหนีแล้ว
ไอ้
อะไร ต่อยเพื่อจะได้เข้าใต้ถุนยักษ์แหละเนี่ย ฟ้าชายแกไปเอาข้าวของ แล้วแกไปแล้ว กูไปช่วยห้าม คนละที่เปรต ไอ้เท่ง มึงจะหนีกูไปไหน แล้วกูหนีไซนุ ฟ้าชายมาแล้ว ไหน กูอยู่ไซ
โอ ขณะนี้ได้เวลา แล้วลูกเบิ้ลจะกราบลาญาติ ขณะนี้ได้เวลากราบลาญาติ แต่ครั้งหน้ามีโอกาส แล้วค่อยรับลูกเบิ้ลเข้ามาใหม่นะแม่นะ ให้ท่านกลับบ้านด้วยความสำราญใจ แล้วอวยพรให้สุขทั่ว แล้วขอให้มีความสุขทุกครัวเรือน อวยพรให้ท่านสุขทั่ว แล้วมีความสุขทุกครัวเรือน
ครับพี่น้องครับ เอาหอมปากหอมคอกันนะ หลังจากนี้ให้พี่น้องได้ฟังเพลงเพราะๆ นะครับ จากทีมงานนะครับ ขอขอบพระคุณ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ